เอามาที่เรื่องของการชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามนะครับอาทิตย์ที่ขออภัยวันเสาร์ที่
ครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งใกล้วันชุมนุมเท่าไหร่เนี่ยปรากฏว่ามันก็มีข่าว ออกมาในทำนองที่ว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมีการจ้างผู้ชุมนุมมาร่วมชุมนุมบ้างละ
อืม
มีการเตรียมระเบิดปิงปองมีการเตรียมมือที่สามเนี่ยหวังมาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างบ้างละนะครับอย่างวันนี้เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับ โฆษกสำนักงานตำรวจเนี่ยพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยก็ออกมาแถลงข่าวนะครับบอกว่าอันนี้เป็นข่าวจากทางตำรวจสันติบาลที่ไปสืบทราบแล้วก็ยืนยันว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยทางตำรวจสันติบาลคาดว่าจะมีผู้มาร่วมชุมนุมประมาณมากกว่า ห้าหมื่น คน
อืม
โดยส่วนหนึ่งมีการจ้างการชุมนุม ถ้ามาใกล้ๆหัวจ่ายหัวละสามร้อยถ้ามาไกลหน่อยก็หัวละพันถึงพันห้าไม่รวมค่าเดินทาง แล้วก็บอกว่ามีทั้งรถตู้รถโดยสารขนาดใหญ่จัดส่งพร้อมมีการจัดเตรียมอุปกรณ์บางอย่างเช่น ร่ม ร่มด้ามแข็งพับได้น้ำส้มสายชูแว่นตากันสารเคมีหรือว่าแว่นตาว่ายน้ำเตรียมอาหารดำรงชีพ สองถึงสาม วันนะครับมีจุดนัดพบจุดรวมพลอะไรต่างๆซึ่งทางตำรวจเองก็บอกนะครับว่า จากการข่าวของสันติบาลเนี่ยถึงขนาดที่ว่าจะมีการสร้างสถานการณ์ให้เกิดการกระทบกระทั่งเช่นมีการจุดประทัดยักษ์ระเบิดปิงปอง ก็เลยสั่งการให้ตำรวจเนี่ย ได้เตรียมการเข้าไปรอบแรกเนี่ยตำรวจหนึ่งร้อยสิบสองกองร้อย หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นายซึ่งคาดว่าเพียงพอกับสถานการณ์ที่ประเมินไว้นะครับแต่ว่าทางตำรวจเองก็ ก็บอกว่าเบื้องต้นก็จะใช้เพียงแค่ โล่ ในการที่จะควบคุมการชุมนุมยังไม่ไม่มีการใช้อาวุธอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยข่าวในทำนองที่บอกมีการจ้างนี่นะฮะ วันนี้เนี่ยทาง โฆษกขององค์การพิทักษ์สยามนะครับพลอากาศโทวัชระฤทธาคณี ออกมาบอกนะครับว่า เรื่องของการจ้างมวลชนเนี่ยอันนี้ไม่เป็นความจริง ท่านบอกจะบ้าหรือเปล่าใครจะมีเงินขนาดนี้ ขอให้รัฐบาลเนี่ยไปตรวจสอบท่อน้ำเลี้ยงได้เลยหรือว่าจะไปตรวจสอบบัญชีผมก็ได้ไม่ได้มีเงินขนาดนี้จ้างมวลชนหัวละพันห้าสองพันเนี่ยข่าวรัฐบาลออกมาปล่อยออกมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่เป็นความจริงนะครับ
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ มีการพาดพิงถึงกรณีที่พลเรือเอกพระจุลตามประทีปอดีตนายทหารคนสนิทของป๋าเปรมเนี่ยจะมาร่วมการชุมนุมแล้วก็พาดพิงไปถึงป๋าเปรม
ครับ
พลอากาศโทวัชระบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่ท่านพลเรือเอกพระจุลเนี่ยจะสามารถมาชุมนุมได้แต่ว่า ท่านไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแกนนำในการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดแต่ว่าก็มีบางกลุ่มมีความพยายามในการโยงพลเรือเอกพระจุลว่าไปเกี่ยวข้องกับพลเอกเปรมนะฮะทางทางที่
อืม
การออกมาร่วมของพลเรือเอกพระจุลนั้นไม่ได้มีสัญญาณบ่งบอกอะไรเรื่องนี้เนี่ย เพียงแต่ต้องการทำให้เกิดความสับสนเท่านั้นเองแล้วก็มีการปลุกระดมคนเสื้อแดงให้เกิดความไม่พอใจเท่านั้นเองเพื่อที่จะได้ไปชุมนุมกันที่หน้าบ้านสี่เสาเทเวศเหมือนอย่างที่เคยทำมา
อืม
เนี่ย
แล้ววันนี้รัฐบาลก็มีการตั้งวอลลุ่มขนาดเล็กนะครับ
ครับ
เป็นวอลลุ่มเอาไว้รับมือกับการชุมนุมในวันเสาร์นี้
อืม
นะครับมีรัฐมนตรีเก้าคนนะครับอย่างเช่นคุณเฉลิมคุณปลอบประสบ คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนะครับคุณพงเทพเทพกาญจนาแล้วก็ในวอลลุ่มนี้ก็มีคุณอัจฉพรจารุจินดาเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ด้วยนะครับเพื่อให้เข้ามาดูแลข้อกฎหมายและการดำเนินการต่างๆซึ่งคาดว่าน่าจะมีการประชุมกันในเร็ววันนี้เพื่อหาทางออกและ ดูเรื่องของการชุมนุมในวันเสาร์นี้
อืม
ครับ
นะฮะ
อืมอืม นะฮะในขณะที่ทาง พลโทภราดรพัฒนาถาบุตรนะครับเลขาสมช วันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะมีมีกระแสข่าวว่ามีคนหาเสื้อแดงประมาณสัก สามสี่ พันตัวไว้ให้คนที่จะเข้ามาใส่เพื่อก่อความวุ่นวายในการชุมนุม
อืม
ทางพลโทภราดรก็ยังยืนยันว่ามีข้อมูลเรื่องนี้จริงนะฮะ นักข่าวก็พยายามถามต่อว่าเอ้าถ้าท่านรู้ว่ามันมีจริงแล้วแล้วพวกนี้จะมาก่อความวุ่นวายเป็นแดงเทียมอะไรพวกนี้เนี่ยทำไมไม่แจ้งตำรวจให้ไปจับเลยล่ะ
ครับ
พลโทภราดรบอกว่า ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลทำให้เราประเมินสถานการณ์ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ถือว่ามีความผิดกฎหมายเพราะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะผลิตหรือซื้อเสื้อสีอะไรก็ได้
อืม
และพวกเขายังไม่ได้นำสิ่งนั้นมาใช้กระทำความผิด
อืม
เพียงแต่เราตั้งข้อสังเกตจากที่พบว่ามีการผลิตเสื้อสีแดงออกมาเป็นจำนวนที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปกติ
อืม
นักข่าวถามต่อว่าข้อมูลแบบนี้มันเหมือนเป็นการปรักปรำฝ่ายผู้ชุมนุมหรือเปล่า
อืม
คุณภราดรเนี่ยบอกนะครับว่าไม่ได้เป็นการปรักปรำ เพราะพลเอกบุญเลิศเองก็บอกนะครับว่ามีเจตนาดี ที่จะให้การชุมนุมเป็นไปอย่างสงบนะฮะ
อืมอืม
นี่นะฮะแต่ว่าเมื่อท่านรู้แบบนี้แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้กระทำความผิดแต่ก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปจับตาดู
อ่า
แล้วถ้าหากว่าเขาสวมใส่เสื้อแล้วเคลื่อนมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาเจตนาที่ทำผิดแล้วก็ต้องสกัดกั้นก็ต้องไปจับ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม แล้วจะมาพูดทำไม
เออ
ใช่ไหมฮะปกติแล้วสภาความมั่นคงแห่งชาติถ้ารู้การข่าวอะไรเนี่ยก็มักจะเก็บไว้เป็นความลับ
ใช่
แล้วก็ อาจจะแบบจับสังเกตหรือว่าสะกดรอยดู
ครับ
นะฮะแต่นี่มาพูดพูดเพื่ออะไรนะครับจริงอย่างที่นักข่าวถามหรือเปล่าว่าต้องการจะปรักปรำฝ่ายนั้นหรือเปล่า
อืม เออ
ถึงมาปล่อยข่าวนี้นะฮะ นี่ฮะก็มีใครผลิตเสื้อแดง สามพัน ถึง สี่พัน ตัว ในเสื้อลิเวอร์พูลหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอออาจจะเป็นเสื้อลิเวอร์พูลถ้าไปเห็นเสื้อลิเวอร์พูลที่ไหนหรือเปล่า
<laughs> ช่วงนี้จะ เสื้อลิเวอร์พูลหรือเปล่า
ช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยซัวเรส
ใช่
นำดาวซัลโว
นะฮะท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> เอาเราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ครับ